สวัสดีครับพบกับผมช่างหนุ่ยสารคามอีกเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องกันนะครับ ผมต้องขอบอกไว้อย่างนี้นะครับว่าถ้าหากท่านไหนนะครับอยากจะทราบเรื่องราคาค่าซ่อมกับผมนะครับผมขอแนะนำให้ไปติดต่อทางช่องทางที่ผมให้ไว้ก็คือจะอยู่ที่ต้นคลิปนะครับแล้วก็อยู่ที่ใต้คลิปแต่ถ้า จะถามผมในนี้นะครับในคลิปนี้ผมจะไม่ขออนุญาตไม่ตอบนะครับผมนะผมขอ ติดต่อมาทางช่องทางที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับผมจะตอบในส่วนของรายละเอียดงานซ่อมเท่านั้นนะครับผมเป็นคือเหมือนเป็นที่ปรึกษาให้เท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าในส่วนของราคา ผมขอไม่ตอบนะครับผม โอเคครับวันนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนจอของ oppo a73 เครื่องนี้นะครับหน้าจอแตกแบบนี้เลยนะครับผม นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องเอาถาดซิมออกก่อนนะครับ oppo a73 เครื่องนี้หรือรุ่นนี้นะครับผมนะ ฝาหลังแกะออกได้เลยนะครับผมโดยไม่ต้องใช้ความร้อนนะครับใช้เล็บอันแข็งแรงของเราเนี่ยหรือว่าใช้อุปกรณ์ ช่วยในการแกะนะครับ จะออกมาง่ายๆเลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ
นะครับรอเขาอ่านแป๊บ
โอ้ยฝนจะตก เมื่อสักครู่นี้ผมได้ แกะหน้าจอออกไปแล้วแต่ลืมบันทึกไว้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะฮะ ถ้าหากท่านไหนยังไม่เคยชมคลิปผมเลยแล้วอยากรู้ว่าแกะจอต้องทำยังไงนะครับผมก็ลองไปดูย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเทสจอนะครับหลังจากที่เราทำความสะอาด ขอบจอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เราสามารถเทสจอจากด้านนอกได้เลยนะครับ หรือว่าจะเทสแบบประกบจอก็ได้นะครับเอาที่เรา ถนัดหรือเราต้องการเลยนะครับผม การ test จอนะครับ test หลักการง่ายๆก็คือ test ความสว่างก่อนนะครับผมเบื้องต้นนะครับเสร็จแล้วก็มา test พวกแป้นพิมพ์โทรศัพท์แป้นพิมพ์ตัวอักษร test การ touch screen แล้วก็กล้องหน้ากล้องหลังเวลาเปิดใช้งานแล้วสีมันเพี้ยนหรือเปล่านะครับผม ส่วนการ test อื่นๆแล้วแต่เราเลยนะครับว่าเราอยาก test ในส่วนไหนบ้างก็ test ได้ตามใจชอบเลยนะครับผม โอเคครับเรียบร้อยดีจอนี้ผ่านนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลงกาวนะครับ การ ลงกาวนะครับหยอดแต่พอดีนะครับผมไม่เยิ้มและก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับผม กาวที่ผมใช้ติดกับหน้าจอนี้จะเป็นกาวดำนะครับ T7000 นะครับผมมี FC หลายๆท่าน เข้ามาสอบถามกันเยอะเลยนะครับว่ากาวติดหน้าจอกาวติดฝาหลังใช้กาวยี่ห้ออะไร นะครับผมก็ผมได้บอกไปแล้วนะครับกาวดำ T7000 สำหรับหน้าจอนะครับ สรรพคุณของกาวตัวนี้มันจะช่วย ในเรื่องของไม่ให้แสงลอดออกมาจากข้างนอกได้นะครับผม กาวตัวนี้จะแห้งเร็วนะครับแห้งเร็ว นะ ค่อยๆกดนะครับอย่ากดแรงกดแค่ขอบๆมันนะครับ เวลากดต้องสังเกตดูดีๆด้วยว่ามีอะไรค้ำตามขอบหรือเปล่านะครับ ต้องดูดีๆนะครับ
3ครั้งในเครื่องนี้ เบอร์นี้โทรมา3ครั้ง พอเราโทรไปปุ๊บหมายเลขอะไรที่จะ พอผมจะรับปุ๊บ ก็ตัด ไอ้มันไม่ตัด มันเหมือนให้เราโทรกลับ
เสร็จแล้วนะครับผมจะใช้หนังยางนะครับรัด นะครับทิ้งไว้ ประมาณ 40 นาทีขึ้นไปหรือเป็นชั่วโมงเป็นหลายชั่วโมงก็ได้นะครับผม เพื่อให้จอสนิทนะครับยิ่งขึ้นนะครับผม นะฮะ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการเปลี่ยนจอ oppo a73 เครื่องนี้สำหรับวันนี้นะครับผม หากท่านไหนนะครับ สนใจที่จะซ่อมกับผม ให้ติดต่อมา ตามช่องทางที่ผมทิ้งไว้ที่ต้นคลิปแล้วก็ใต้คลิปนะครับผม นะฮะ คลิปหน้าผมจะนำเสนอเกี่ยวกับงานซ่อมรุ่นไหนนะครับ ซ่อมเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ